สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีด ปีศูนย์แปด เนื้อตะกั่ว นะตะไบรอบเหรียญนะแม่เห็นรอยตะไบไหม มีรอยตะไบ เก็บตะไบรอบเหรียญ นะเก็บตะไบรอบเหรียญ แต่งานนี้น่าจะเป็น มีพิมพ์หน้าเดียวอะ หล่อหน้าเดียวข้างหลังไม่มีแม่พิมพ์หรอกใช้ความหน้าแล้วก็เทเทพอเต็มปุ๊บแล้วก็เคาะออกพอแห้งแล้วก็เคาะออก ข้างหลังคงไม่มีแม่พิมพ์เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกัน มาดูความเก่าของต้นเนื้อตะกั่วกัน ดูความเก่าของเนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วจะเหมือนเป็นรูพุนๆ เหมือนเป็นรูพุนๆเล็กๆๆๆ ดูคราบที่เกาะ เกาะจนฝังเข้าไปในเนื้อแล้ว ดูความเก่าของเนื้อตะกั่ว นะมีรอยเก็บตะไบรอบเหรียญเห็นไหม ไม่น่าไม่น่าไม่น่ามีพิมพ์ประกบเพราะมองไม่เห็นพิมพ์ประกบเลยเห็นแต่รอยตะไบ น่าจะมีพิมพ์หน้าเดียว เห็นไหมไม่ไม่ได้บีบพิมพ์ก็เลยไม่คมชัดมาก เทคว่ำหน้าหล่อ แต่ยังมีส่วนที่คมอยู่นะเห็นไหม ขึ้นคาบ ปีศูนย์แปดกับปีศูนย์ห้าดูตรงปลาไหปลาร้าเนี่ย ปีศูนย์แปดไหปลาร้าเขาจะ เป็นอย่างนี้ ปีศูนย์ห้าไหปลาร้าเขาจะตกมาอย่างนี้เป็นร่องลึกลงมาอย่างนี้ แล้วริ้วจีวรตรงนี้จะไม่เหมือนกัน ตรงนี้ตะเข็บ โดนโดนคาบเกาะไปจน ถ้าจะไม่เห็นความคมแล้วความคมยังน้อยอยู่ ยิ่งน้อยอยู่เห็นไหม เลยจิตเจือจางเลย แต่ผมว่าเนื้อตะกั่วเก่าดี ดูถึงเนื้อตะกั่วเห็นไหม เนื้อตะกั่วมันมีรูพุนๆเล็กๆ ตะเก่าตะกั่วพันปีต้องอย่างนี้ ตะกั่วพันปีต้องอย่างนี้ เดี๋ยวมันไล่ดูขอบกันเห็นไหม ขอบตะไบเก็บรอบ เห็นไหม ไม่มีตะเข็บเห็นไหม ไม่มีตะเข็บบล็อก น่าจะเป็นบล็อกเดียวคว่ำหน้าแล้วก็เทหล่อ แล้วก็มาตะไบเก็บขอบที่มันมันเกิน เนี่ยเห็นไหมดูจากตรงเนี้ย เป็นหลุมแอ่งลงไปเห็นไหม เป็นแอ่งกระทะ ตรงนี้ไม่เต็มเทไม่เต็ม แต่ขอบขอบนี่เทเต็มเต็มเนื้อเกินก็เลยต้องเก็บเก็บตะไบ เก็บตะไบรอบเหรียญ เก็บตะไบส่วนที่มันเจอขึ้นมาไม่สวย ได้ดูเนื้อตะกั่วเห็นไหม ของเก่าคุยขาวขึ้นแบบ เหมือนคราบกั่ว อันนี้อยู่ในกรอบนะระเบิดกรอบออกมา อยู่ในกรอบพลาสติกกรอบเลี่ยมกันน้ำ มาดูเนื้อตะกั่ว เห็นไหมคราบสนิมแดง มีคราบสนิมแดงขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่าได้อยู่ ตะกั่วตะกั่วจะเกิดสนิมนี่ก็ยากนะ มาดู คราบข้างหลังเห็นไหม ความเก่า ขึ้นเป็นชั้นๆชั้นๆเลย แม่ซ้อนกันไปชั้นๆเลยไหม ดูหน้าหลวงพ่ออีกที เมตตาก็ยังคมอยู่เห็นไหม จัดว่าไม่เบลอ เส้นหน้าผากก็พอมี เทหน้าเดียวแล้วมันไม่ได้กดพิมพ์อ่ะมันไม่ได้บีบ พิมพ์มันไม่ได้บีบมันก็ไม่พิมพ์ก็จะตื้นๆหน่อย รอยจีวรนี่อยู่ คราบไข่ ติดตรงหน้าผาก นะบัวเด้งๆเลยเห็นไหม แต่ก็ มีคราบเกาะเยอะหน่อย ครับยังไงฝากพี่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่ๆสวัสดีครับ